ข้อหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คำนี้ข้าพเจ้ากล่าวไว้ด้วยสามารถปาติโมกขสังวรศีลอย่างอุกฤษก็ในอรรถกถาทั้งหลายมีอรรถกถารูปิยสิกขาบทเป็นต้นท่านกล่าวว่าปาติโมกขสังวรศีลชื่อว่าเทศนาสุทธิจริงอยู่ปาติโมกขสังวรศีลนั้นท่านเรียกว่าเทศนาสุทธิเพราะบริสุทธิ์ได้ด้วยการแสดงในฎีการูปิยสิกขาบทเป็นต้นนั้นและในฎีกาปกรณ์วิเศษวิสุทธิมรรคท่านกล่าวว่าศีลย่อมบริสุทธิ์ได้ด้วยคุณชาตินั่นเหตุนั้นคุณชาตินั่นชื่อว่าเครื่องบริสุทธิ์คุณชาติเครื่องบริสุทธิ์คือการแสดงตามธรรมชื่อว่าเทศนาสุทธิและเพิ่งเห็นการสงเคราะห์แม้วุฒานวิธีวงเล็บการอยู่กรรมด้วยเทศนาวิธีวงเล็บการแสดงโดยแท้ ในคำว่าเทศนาสุทธินี้ ส่วนการแสดงอาบัติอันเป็นมูลท่านสงเคราะห์ด้วยสามารถปฏิญญาว่าไม่เป็นภิกษุในฎีกาใหม่ท่านกล่าวว่าการอยู่กรรมก็ดีการปฏิญญาว่าไม่เป็นภิกษุของภิกษุผู้มีมูลอันขาดแล้วก็ดี ท่านสงเคราะห์เข้าด้วยเทศนาศัพท์ในคำว่าเทศนาสุทธินี้ด้วยว่าศีลของภิกษุแม้อันภิกษุผู้มีมูลอันขาดแล้วกำหนดรักษาอย่างต่ำด้วยการให้ออกจากอาบัติปาราชิกย่อมชื่อว่าบริสุทธิ์ได้แม้การได้มรรคย่อมสำเร็จแก่ภิกษุเหล่านั้นด้วยศีลอันบริสุทธิ์นั้นเพราะฉะนั้นแม้ศีลของภิกษุผู้ต้องวงเล็บอาบัติแล้วออกด้วยเทศนาวิธีเป็นต้นย่อมนำสุขมาให้ดุจศีลของพระสุธรรมเถระดังได้สดับมาพระสุธรรมเถระนั้นด่าท่านจิตตคฤหบดีด้วยวาทะว่าขนมแดกงาแล้วไปสู่สำนักของพระศาสดารับโอวาทของพระศาสดาแล้วกลับมาแสดงอาบัติในที่ต่อตาของท่านจิตตคฤหบดียังจิตตคฤหบดีนั้นให้อดโทษแล้วเมื่ออยู่ในอภาตการามในกรุงมัชชิกาสนนั้นนั่นแลบรรลุพระอรหันต์ด้วยปฏิสัมภิทาโดยไม่นานวันนัก เรื่องพระสุธรรมเถระมาแม้ในภาลวรรคธรรมบท